การนำเสนอผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ของนางสาววารุณี ฮานาฟี ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสะแกโดดประชาสรรค์ โรงเรียนสะแกโดดประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมการเรียนการสอน สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการเรียน มีการศึกษาวิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน และอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนสะแกโดดประชาสรรค์ สอง ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สาม หัวหน้างานบริหารงานทั่วไป สี่ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ชุมชน โดยใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่าน และเขียนสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สรุปผลการดำเนินงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ ตามค่าเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด มีพัฒนาการทางการอ่านและการเขียนดีขึ้น สามารถอ่านคำศัพท์ เขียนคำศัพท์ อ่านประโยค และเขียนประโยคได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา จากการทุ่มเท มุ่งมั่น ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้นักเรียนมีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดีขึ้น มีจิตสำนึกในด้านคุณธรรม จริยธรรม จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และโรงเรียนได้รับการยอมรับทางด้านวิชาการจากหน่วยงานภายนอก ผลงานที่เกิดจากการพัฒนาระดับโรงเรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ จากนักเรียน ครู ผู้บริหาร จึงส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของโรงเรียนสะแกโดดประชาสรรค์ เป็นไปตามความคาดหวังดังนี้ หนึ่ง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง ผลการสอบโอเน็ต ได้รับรางวัลคะแนนโอเน็ตเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระวิชาสูงกว่าระดับประเทศ ด้านชุมชน ได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากชุมชน ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ในเรื่องการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน และยังได้รับความร่วมมือในการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เยาวชนได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด ไข้เลือดออก และสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และผู้ที่เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม